สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม PEE ชมป่านะครับ ผมก็ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ วันสองวันแล้วนะครับ พี่ๆทุกคน ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็ ผมเนี่ยวันนี้เนี่ยมีเรื่องจะมา บอกกับพี่ๆทุกคนนะครับ ใครที่สนใจ พญางิ้วดำนะครับ ก็คือมันช่วยเรื่องการขายของ ก็คืออันนี้นะครับผมไปนี่มันคือต้นงิ้วของจริงเลยนะ ที่ผมไปถาม ท่านอ้วนก็คือท่านเนี่ยอยากให้ผมเป็นลูกศิษย์ผมก็ขอเป็น ลูกศิษย์ท่าน ผมจะเรียกว่าอาจารย์อ้วนนะครับ เพราะว่าอาจารย์อ้วนเนี่ยเขาได้ให้ไอตอนนั้นเขาให้ไม้ผมมาเหมือนโดนไฟไหม้นะครับ ก็ มันก็กลายเป็นแบบนี้นะพี่ๆผมก็งงนะครับ มันเป็นต้นงิ้วนะเขาบอก แข็งมากเป็นงิ้วที่โดน ฟ้าผ่านะที่ผมได้ไปสอบถามกับท่านเดี๋ยวผมจะลง คลิปนี้ก่อนให้พี่ๆดูแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปที่ผมไปถามท่านให้พี่ๆดูนะครับ ก็วันนี้ก็เช้าที่สดใสนะครับตอนนี้ก็ประมาณ 8-9 โมงแล้วผมก็เพิ่งมาถึงบ้านไม่นานนะครับพี่ๆ สภาพหน้าผมก็อาจจะโทรมๆหน่อยนะครับก็ เข้าป่าหลายวันเลยเพิ่งออกมานะครับรอรับชมคลิปกันได้เลยผมเข้าป่าไปแต่ละทีก็หลายวันนะครับกว่าจะได้ออกมาอะไรอย่างนี้นะครับพี่ๆท่านก็ให้มาท่านคิดว่าผมเนี่ยจะเป็นคนที่ขายของหรือว่า เรื่องเกี่ยวกับขายของต่างๆนานานะครับ ช่วยเรื่องขายของ ท่านก็ให้นี้ผมมาแต่ผมเนี่ย ไม่ได้ขายของนะแล้วก็ของดีผมก็มีเยอะแล้วผมก็คุยกับท่านแล้ว ท่านก็บอกแล้วแต่เองจะไปทำอะไรก็ทำ ก็ถ้ามันทำให้เองแบบ ยังไงอะ มีอะไรดีขึ้นผมถ้าได้เนี่ยผมก็จะซื้อของไปฝากท่านอ้วนนะครับ ผมจะซื้อพวกผลไม้เสื้อผ้า สวยๆดีๆไปให้ท่านใส่นะครับ ก็นี่เป็นพญางิ้วดำนะถ้าใครสนใจหรือว่า อะไรเนี่ยผมจะ ให้พี่ๆดูอีกทีนะครับ แล้วก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับมันเป็นเหมือนคล้ายๆรูปทรงเนี่ยเหมือนปลักขิกนะครับแต่ว่าไอเนี่ยเป็นต้นงิ้วดำนะครับที่โดน ฟ้าผ่านะครับท่านบอก ท่านเนี่ยไปกับพระอาจารย์ของท่านนะครับ กว่าจะไปเอาไอดีมาได้นะครับต้องไปอยู่ในป่า7 วัน 7 คืนนะครับในการทำพิธี ก็ตอนนี้ก็น้องซูก็หลับอยู่นะครับพี่ๆน้องซูนอนตอน ประมาณ 11 โมงถึงเที่ยงนะครับน้องซูก็ได้หลับพักผ่อน อย่างสบายผมก็ให้น้องนอนนะกินนมแล้วก็นอนนะครับเด็กกินนอนกินนอนเป็นธรรมดานะครับ ก็ผมจะได้เกี่ยวกับ ผมจะทิ้งเบอร์ไว้นะครับพี่ๆ แล้วก็อีกอย่างมันก็ จะได้ช่วยน้องซูด้วยนะครับ ตอนนี้คือ สภาพผมแย่มากนะครับ ทั้งเข้าป่าทั้งทำงาน ช่วงนี้คือวุ่นไปหมดนะครับ ทั้งทำงานทั้งเรียนทั้งอะไรต่างๆนานานะครับเยอะแยะไปหมดนะครับ ผมก็อีก2 เดือนจะจบละ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆ ถ้าใครสนใจใน พยางิ้วดำนะครับ ก็ฝาก ทักมาหรือโทรมาด้วยนะครับ พี่ๆ ผมจะทิ้ง เฟซ ทิ้งไลน์ไลน์ผมอาจจะไม่ได้ทิ้งนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์ เอาไว้ให้พี่ๆเข้ามาติดต่อนะครับ ใครที่สนใจเนี่ย ทักหรือเข้ามาคุยกันได้นะครับ เพราะมันเป็น สอบถามราคาแล้วแต่นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่มันเป็นของดีนะพยางิ้วดำมันน้อยคนจะมีนะครับ แทบจะไม่มีนะครับ ผมก็งงกันผมได้มา แต่ผมเนี่ยไม่ได้ขายของนะครับ ผมก็เลยว่าจะเอามาปล่อยนะครับ เพราะผมก็คุยกับท่านเสร็จแล้วท่านก็บอกว่าได้เอาไปปล่อยได้นะครับ ผมก็เลยแบบ <laughs> ก็ว่าจะมาปล่อย เพราะมันต้องการเกี่ยวกับเรื่องขายของนะครับ พี่ๆทุกคน ก็เลยแบบ อยากจะเอามาให้พี่ๆที่ ขายของนะครับ เพราะผมเนี่ยก็ไม่ได้ทำพวกธุรกิจการค้าหรือว่าขายของอะไรนะครับ ผมก็เลยว่ามันก็ ผมว่าจะเอามาปล่อยดีกว่า เพราะมันจะได้เจือจุน ทุกคนหรือครอบครัวในบ้านผมนะครับ ถ้าได้ผมก็เอาไป ช่วยพ่อแม่จ่ายหนี้ก็ใกล้จะหมดละพี่ๆจาก หลายก้อนก็เหลืออีกไม่กี่ก้อน เพราะว่าภายในปีนี้ผมอยากจะ รีบทำงานรีบอะไรเพื่อจะปลดหนี้ให้พ่อแม่นะครับ พี่ๆ ก็ถ้าท่านใดหรือพี่ๆคนไหนเนี่ยสนใจ พยางิ้วดำนะครับ ก็ฝากติดต่อกันได้นะครับ ก็ ช่วย หลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็ เมตตามหานิยมอะไรต่างๆนานาก็มีครบนะครับ แล้วก็ ฝากพี่ๆเอ็นดูพวกผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ยุ่งนะครับพี่ๆ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ พี่ๆก็คือ แร่ดินดำทมิฬนะครับ ใครสนใจเนี่ย ก็ทักมาคุยส่วนตัวกันก่อนได้เลยนะครับ มีชิ้นเดียวนะครับ ไม่มีชิ้นอื่นนะครับ ผมบอกเลยว่า ขนาดอยู่กับผมเนี่ยมันก็มีอิทธิฤทธิ์นะครับ ก็เหมือนมันเป็นมวลสารอะไรชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นมวลสารชนิดใด ผมก็รู้สึกก็ดีนะครับ แต่ผมก็มีเหล็กไหลแล้วครับ ผมไม่อยากจะโลภหรือเก็บของไว้เยอะๆ ผมเนี่ยมีแค่เหล็กไหล อันเดียว ก็พอแล้วนะครับ พี่ๆ แค่นี้ผมก็ดีใจมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ต้อง ก็ขอบคุณพระราชาจริงๆนะครับที่ถ้าผมเนี่ยไม่เจอท่านในวันนั้นผมก็คงจะ ไม่ได้ลืมตาอ้าปากหรือว่า ไม่ได้จะมีคนมาดูเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ต้อง พูดจากใจพระราชานะครับ แบบพูดจากใจผมเลยถึงพระราชา เดี๋ยวผมก็ ต้องซื้อผลไม้ทุเรียนนะพี่ๆพระราชาชอบกินทุเรียนผมก็ถ้าได้ใครไอ้พวกนี้ได้เนี่ย ผมจะซื้อไปฝากท่านอ้วน พระราชา แล้วก็ พี่ซู หลายๆคน คงเรียกพี่ซูไม่ได้แต่ผมยังติดปากผมก็ต้องขอโทษแม่ๆ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็ติดปากนะเรียกพี่ซูมาตั้งนาน สุดท้ายต้องมาเรียกเป็นน้อง เศร้าเลยพี่ๆก็ไม่เป็นไร ผมว่าวันนี้เนี่ยจะไปหาชายใหญ่นะครับพี่ๆ ก็จะไปหาน้องนาวานะเอาน้องซูเนี่ย ไปทำความรู้จักกับน้องนาวาด้วย เผื่อโตขึ้นอาจจะได้ รู้จักกันมันก็อาจจะเป็นเรื่องดีนะครับพี่ๆ ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับ เข้ามา พูดคุยหรือช่วยกันได้นะครับในเมนนี้ก็ใครสนใจก็ ทักกันมาได้นะครับ ไม่ต้องเขิน <laughs> ไม่ต้องอายนะแบบทักมาถามกันได้ว่าอันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่หรือว่าอยากได้เท่าไหร่ หรืออันนี้ประมาณนี้อันนี้ประมาณนี้นะครับพี่ๆ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ดูคลิปนี้ จนจบต้องขอบคุณพี่ๆจริงๆก็รอ ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผมก็เพิ่งออกมาจากป่ามันมาเองนะครับเพิ่งมาถึงก็เมื่อเช้านี้นะครับพี่ๆก็ฝากพี่ๆเนี่ย รอติดตามด้วยนะครับผมจะลงคลิปตอนที่ผมไปหาท่านอ้วนนะเพราะผมเอาของไปให้ท่านอ้วนแล้วก็ได้ถามเกี่ยวกับราคา อันนี้นะ ท่านก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับแล้วผมได้ถามเกี่ยวกับ พยานงิ้วดำ โดยตรงเลยนะครับผมไปถามเรื่องอันนี้มันได้มายังไงครับท่านทำไมท่านถึงให้ผมอะไรประมาณนี้นะครับท่านก็ได้ตอบเหตุผลไป หลายๆเหตุผลหรือต่างๆเหตุผลผมก็เข้าใจ ท่านอยากจะให้ผม แต่ท่านก็บอกว่าถ้าเองไม่ได้ใช้เองก็เอาไปทำอะไรก็ได้เพราะข้าให้เองแล้วข้าก็ไม่เอาคืนผมก็เลยอยากจะเอามา ปล่อยนะพี่ๆก็ใครสนใจเนี่ย ก็ ทักมาพูดคุยกันได้ แล้วก็ผมเนี่ยอาจจะไลฟ์สดนะครับถ้าเกิดไม่มีใครมานี้เดี๋ยวผมก็จะอาจจะหาในไลฟ์สดหรือว่าขายในไลฟ์สดนะครับพี่ๆ ก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆทุกคน ก็นี่นะครับพยางิ้วดำกับแร่ดินดำทมิฬนะครับ ก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ งั้นผมขอตัว ลาไปก่อนนะครับพี่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมPEEชมป่าด้วยนะครับพี่ๆก็คนที่เข้ามาดูอาจจะคลิปนี้เป็นคลิปแรกของพี่ๆหรือเปล่าหรือดูนานแล้วแต่ยังไม่ได้ติดตามก็ ฝากพี่ๆหรือแม่ๆ FC ทุกท่านเนี่ย ติดตามให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมPEEชมป่าด้วยนะครับ แล้วเจอกัน ใหม่ในคลิปต่อไปครับรอติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับพี่ๆทุกคนบ๊ายบายครับเดี๋ยวเรา เจอกันคลิปหน้าครับพี่ๆ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ไปแล้ว จุ๊บ